นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมปัญจวัคคีย์เนี่ยมีที่มาจากไหนแล้วมีบทบาทอะไรหลังบวชสวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะในทุกวันอาสาฬหบูชาเนี่ยนะคะเราก็มักจะได้เรียนกันว่านี่คือวันที่พระพุทธเจ้าแสดงปฐมเทศนาให้กับปัญจวัคคีย์ฟังใช่ไหมคะทำให้พระอัญญาโกณฑัญญะตัดสินใจออกบวชและนี่คือพระสงฆ์รูปแรกในพุทธศาสนาเกิดขึ้นแล้วทำให้พระรัตนตรัยครบสามและนี่แหละค่ะก็คือความสำคัญของวันอาสาฬหบูชาอย่างไรก็ตามนะคะเท่าที่เราเคยเรียนเรียนพุทธประวัติกันมาเนี่ยหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีพูดถึงปัญจวัคคีย์อีกเลยปัญจวัคคีย์ที่ถือว่าเป็นพระห้ารูปแรกของพุทธศาสนาเนี่ยน่าจะเป็นพระที่สำคัญมากๆเนี่ยนะคะหายไปไหนทำไมพอไปพูดถึงพุทธประวัติหลังๆเนี่ยก็จะไปพูดถึงกันแต่พระมหากัสสปะพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรแทนนะคะวันนี้วิวก็เลยไปตามหาเรื่องราวเกี่ยวกับปัญจวัคคีย์นะคะว่าพระห้ารูปแรกของพุทธศาสนาเนี่ยมีที่มาที่ไปจากไหนทำไมอยู่ดีๆถึงกลายมาเป็นสาวกรุ่นแรกได้แล้วหลังจากที่ออกบวชแล้วเนี่ยมีบทบาทอะไรต่อไหมในพุทธศาสนาค่ะเอาละถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเรื่องราวที่เราจะเล่าให้ทุกคนฟังต่อไปนี้เป็นเรื่องราวที่อาจจะไม่ได้มีเล่าตรงๆในพระไตรปิฎกขนาดนั้นนะทุกคนคือก็มีเขียนถึงบ้างอะไรบ้างดังนั้นวันนี้จะเน้นเป็นเรื่องการรวบรวมมานะคะซึ่งบางส่วนที่วิวเอามาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีข้อมูลในพระไตรปิฎกในภาษาไทยนะอาจจะมาจากพระไตรปิฎกหรือมาจากคัมภีร์อื่นๆในภาษาอื่นๆด้วยนะคะแต่ว่าก็น่าจะทำให้เราพอเห็นที่มาที่ไปแล้วก็เส้นทางของปัญจวัคคีย์มากขึ้นค่ะส่วนตรงไหนมีที่มาจากไหนตรงกับพระไตรปิฎกไหมอ้างอิงมาจากไหนอ้างอิงของวิวก็อยู่ใต้คลิปเช่นเคยค่ะเอาละเริ่มกันดีกว่าคำว่าปัญจวัคคีย์เนี่ยนะคะคำว่าปัญจะแน่นอนว่ามาจากคำว่าห้าค่ะส่วนคำว่าวัคคีย์เนี่ยนะคะมาจากคำว่าวัคคียะค่ะแปลว่ากลุ่มหรือหมู่นะคะพูดง่ายๆปัญจวัคคีย์คือพูดถึงกลุ่มหรือหมู่ที่มีทั้งหมดห้าคนด้วยกันค่ะซึ่งคำว่าปัญจวัคคีย์เนี่ยนะคะที่เราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กก็จะหมายถึงกลุ่มของคนห้าคนที่ตามรับใช้พระพุทธเจ้ามาตั้งแต่ก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้แล้วหลังจากที่พระองค์ตรัสรู้แล้วก็ได้เสด็จมาโปรดคนห้าคนนี้เป็นคนแรกทำให้ทั้งห้าคนเนี่ยนะคะหลังจากฟังธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในวันเพ็ญเดือนแปดที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันปุ๊บก็ตัดสินใจออกบวชกลายเป็นพระสงฆ์ห้ารูปแรกนะคะคำถามคือทั้งห้าคนนี้มีที่มาที่ไปจากไหนทำไมถึงได้ exclusive ขนาดที่ได้ติดตามพระพุทธเจ้าตั้งแต่ก่อนจะตรัสรู้ตั้งแต่ตอนยังไม่ได้เผยแผ่ธรรมะอะไรเลยแล้วทำไมถึงกลายเป็นห้าคนแรกที่พระพุทธเจ้าตัดสินพระทัยไปเทศนาก่อนนะคะก่อนที่จะไปเทศนาให้กับคนอื่นๆค่ะอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันมีที่มาที่ไปอยู่ค่ะเพราะว่าทั้งห้าคนนี้เกี่ยวพันกับพระพุทธเจ้ามาตั้งแต่ตอนที่พระองค์เพิ่งเกิดใหม่ๆเลยนะคะโดยคนที่เกี่ยวที่สุดก็คือหัวหน้าทีมของปัญจวัคคีย์แล้วก็เป็นคนที่ตัดสินใจบวชคนแรกเป็นพระสงฆ์รูปแรกของพุทธศาสนาด้วยค่ะคนคนนั้นก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะนะคะหรือที่ชื่อจริงๆเนี่ยชื่อว่าพระโกณฑัญญะเท่านั้นค่ะคืออัญญาเหมือนเป็นฉายาเติมเข้ามาทีหลังนะพระโกณฑัญญะเนี่ยนะคะก่อนบวชก็ชื่อว่าโกณฑัญญะอยู่แล้วค่ะท่านเนี่ยเกิดขึ้นมาในครอบครัวพราหมณ์ครอบครัวหนึ่งซึ่ง มีชื่อเสียงมากมีลูกศิษย์เยอะมากนะคะเราจะเรียกตระกูลนี้ว่าตระกูลพราหมณ์มหาศาลค่ะคือเวลาเราเจอคำว่ามหาศาลในวรรณคดีบาลีหรือวรรณคดีสันสกฤตอะไรเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาอยู่ในตระกูลชื่อตระกูลมหาศาลนะแต่คำว่ามหาศาลเนี่ยหมายถึงมีลูกศิษย์ลูกหามหาศาลมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะประมาณนี้นะซึ่งตระกูลพราหมณ์นี้เนี่ยนะคะตั้งอยู่ในหมู่บ้านโทนวัตถุบริเวณใกล้ๆกับกรุงกบิลพัสค่ะแน่นอนว่าโกณฑัญญะเนี่ยเติบโตขึ้นมาในวรรณพราหมณ์แล้วก็ในตระกูลพราหมณ์ด้วยดังนั้นเขาก็ต้องได้ร่ำเรียนอะไรที่พราหมณ์เรียนกันไม่ว่าจะเป็นเรียนไตรเพทเรียนมนต์เรียนนู่นเรียนนี่นะคะและในบรรดาสิ่งต่างๆที่เรียนมาเนี่ยนะคะสิ่งที่โกณฑัญญะเชี่ยวชาญที่สุดก็คือวิชาที่วิวหาชื่อในภาษาไทยไม่เจอนะแต่เขาจะเรียกว่าลัคนะมันตระค่ะประมาณว่าการสังเกตลักษณะคนการดูโงเ่เฮงว่าอย่างนั้นเถอะแต่เป็นโงเ่เฮงแบบสไตล์อินเดียนะคะสามารถดูได้เลยว่าไอ้คนไหนอะไรยังไงดูหน้าปุ๊บรู้เลยว่าอนาคตจะต้องเป็นแบบนี้ค่ะซึ่งแน่นอนว่าด้วยความที่เกิดในตระกูลพราหมณ์ที่มีชื่อเสียงแล้วก็เก่งด้วยดังนั้นนะคะโกณฑัญญะก็เลยได้เป็นพราหมณ์หลวงอยู่ในราชสำนักของพระเจ้าสุทโธทนะซึ่งเป็นพระบิดาของพระพุทธเจ้าค่ะทีเนี้ย fast forward มาตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยประสูติออกมาเนี่ยนะคะแน่นอนว่าตามสไตล์ของคนที่นับถือศาสนาพราหมณ์เนี่ยนะคะก็ต้องมีพิธีนึงค่ะน่าจะเป็นพิธีนามกันนะนะคือพิธีเนี่ยเขาจะตั้งชื่อเด็กกันตอนหลังเกิดกี่วันกี่วันแบบเจ็ด สิบเอ็ด สิบหกวันก็แล้วแต่พราหมณ์จะกำหนดในพิธีเนี่ยนอกจากพ่อเด็กจะไปกระซิบชื่อให้เด็กได้ยินชื่อตัวเองครั้งแรกแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีพิธีอวยชัยให้พรต่างๆว่าชีวิตข้างหน้าจะประสบความสำเร็จจะรุ่งโรจน์จะอะไรยังไงพระเจ้าสุทโธทนะเนี่ยนะคะตามสไตล์ของคนที่นับถือศาสนาพราหมณ์ก็ต้องเชิญพราหมณ์เข้ามาเพื่อดูลักษณะเนี่ยแหละค่ะซึ่งระดับพระเจ้าสุทโธทนะที่เป็นพระเจ้าแผ่นดินตอนนั้นเนี่ยจะเชิญใครมั่วๆมาก็ไม่ได้ค่ะดังนั้นพระองค์ก็เลยทำการคัดเลือกพราหมณ์นะคะผู้เชี่ยวชาญด้านการดูลักษณะคนค่ะก็คัดเลือกมาจากพราหมณ์ที่เขาเรียกว่าพราหมณ์ตระกูลหนึ่งร้อยแปดนะคือมีหนึ่งร้อยแปดคนหรือว่าอาจจะมีมากกว่าหรือน้อยกว่านั้นเพราะว่าเวลาที่เราได้ยินตัวเลขเยอะๆในพวกวรรณคดีเนี่ยนะคะให้ตีว่าแปลว่าเยอะค่ะเช่นโจรห้าร้อยอาจจะไม่ได้มีห้าร้อยคนแต่แปลว่ามีโจรเยอะอย่างนี้นะคะเราสมมุติว่ามันมีหนึ่งร้อยแปดคนแล้วกันก็มีการคัดเลือกนะคะว่าในหนึ่งร้อยแปดคนเนี้ยมีใครเชี่ยวชาญขนาดไหนคัดไปคัดมาได้ออกมาทั้งหมดแปดคนที่เชี่ยวชาญในการดูลักษณะที่สุดค่ะและหนึ่งในแปดคนนี้ก็คือโกณฑัญญะที่เชี่ยวชาญด้านการดูลักษณะคนนั่นเองแล้วความเทพของโกณฑัญญะก็คืออีกเจ็ดคนที่เหลือเนี่ยเป็นพราหมณ์แก่หมดเลยนะคะคือเรียนมานานเรียนมาจนแบบวิชาแก่กล้าในขณะที่โกณฑัญญะเนี่ยเป็นพราหมณ์หนุ่มและเป็นพราหมณ์หนุ่มคนสุดท้ายที่ได้รับการคัดเลือกแต่เก่งเก่งพอที่จะฟาดกับอีกเจ็ดคนที่เหลือได้ค่ะปรากฏว่ายังเด่นไม่พอทุกคนพอเข้ามาในห้องทำนายนะคะทุกคนก็เข้ามาแล้วก็มาดูลักษณะของเจ้าชายสิทธัตถะดูอะไรพราหมณ์เจ็ดคนที่บอกว่ามีอายุเยอะเนี่ยทำนายเหมือนกันหมดค่ะบอกว่าเส้นทางชีวิตของเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยจะไปได้สองทางนะถ้าสมมุติว่าเลือกครองเรือนเนี่ยจะได้เป็นถึงพระจักรพรรดิราชจะเป็นจักรพรรดิที่เหนือจักรพรรดิทั้งปวงคือเป็นจักรพรรดิที่เก่งเป็นจักรพรรดิที่ไปสุดในเส้นทางจักรพรรดิเลยแต่ถ้าสมมติว่าตัดสินใจออกบวชนะจะบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณได้เป็นพระพุทธเจ้าได้เป็นอะไรอันนี้คือมุมมองในฝั่งพุทธศาสนาเล่านะคะส่วนถ้า เป็นมุมมองเชิงประวัติศาสตร์อาจจะบอกว่าอ่ะก็ได้เป็นศาสดาของศาสนาใหม่หรือว่าจะไปสุดในด้านการบวชอะไรก็ว่ากันไปค่ะแต่พราหมณ์เจ็ดคนเนี่ยทำนายเหมือนกันหมดนะคะมีแค่โกณฑัญญะคนเดียวค่ะที่เป็นคนเด็กที่สุดบอกว่าไม่อะเส้นทางของเจ้าชายสิทธัตถะไม่ได้มีสองเส้นแบบที่ทุกคนว่าเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยมีเส้นทางเส้นเดียวเท่านั้นลักษณะแบบนี้ยังไงก็ต้องบวชแล้วถ้าบวชเนี่ยจะได้เป็นแบบที่สุดของสายการบวชเลยนะคะทีนี้บางตำราก็จะบอกว่าโกณฑัญญะถึงกับสาบานตรงนั้นเลยนะคะว่าเนี่ยที่ฉันทำนายอ่ะฉันมั่นใจมากว่าฉันทำนายถูกและถ้าคำทำนายของฉันเป็นจริงเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้าชายสิทธัตถะออกบวชฉันจะขอออกบวชตามไปด้วยเพราะฉันมั่นใจว่านี่คือคนที่ฉันจะต้องติดตามแล้วนี่คือแบบไปสุดเส้นแน่นอนซึ่งไม่ว่าโกณฑัญญะจะสาบานหรือไม่สาบานนะนะแต่ละคัมภีร์เขียนตรงกันหมดเลยค่ะบอกว่าเหล่าพราหมณ์ทั้งหลายอีกเจ็ดคนที่เหลือเนี่ยนะคะก็บอกตรงนั้นเลยบอกว่าเฮ้ยอยากเห็นวันวันนั้นมากเลยแต่ว่าด้วยความที่แก่มากแล้วเนี่ยยังไงเราก็อยู่ไม่ถึงวันนั้นเอาอย่างนี้โกณฑัญญะในฐานะที่ท่านเป็นพราหมณ์หนุ่มอยู่ด้วยนะท่านจะต้องได้อยู่ถึงเหตุการณ์นั้นแน่ๆถ้าวันนั้นเกิดขึ้นจริงช่วยมาชวนลูกหลานเราเนี่ยออกบวชตามท่านไปด้วยนะคะและแล้วนะคะเรื่องราวของโกณฑัญญะก็หายไปจากการรับรู้ของเราและจากการบันทึกใดๆทั้งปวงค่ะ Fast forward มา ยี่สิบเก้า ปีนะคะก็จะเข้าสู่เหตุการณ์ที่เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยเห็นเทวทูตทั้งสี่เห็นคนแก่คนเจ็บคนตายแล้วก็เห็นสมณะนะคะทำให้พระองค์ตัดสินใจออกบรรพชาเป็นสมณะค่ะเป็นสมณะอยู่นะยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้านะคะตอนนั้นยังบวชอยู่แล้วก็ยังไม่ได้มีศาสนาอะไรยังไม่รู้ว่าจะไปตามคำสอนไหนจะอะไรยังไงเลยยังไปไล่เรียนตามสำนักต่างๆอยู่ค่ะแน่นอนว่าเหตุการณ์การออกบวชของเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยก็ต้องรู้ไปถึงหูของโกณฑัญญะนะคะซึ่งอันเนี้ยต้องบอกว่าในแต่ละเวอร์ชันเล่าไม่เหมือนกันนะบางเวอร์ชันถ้าเป็นเวอร์ชันไทยจะบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยแอบออกไปบวชตอนกลางคืนใช่ไหมคะแต่ถ้าในพระไตรปิฎกบางเวอร์ชันหรือว่าในคัมภีร์เก่าๆบางเวอร์ชันก็จะบอกว่าก็ออกบวชโดยที่ประชาชนก็รับรู้พ่อแม่ก็รับรู้คนยังมาเดินส่งกันหน้าเมืองร้องห่มร้องไห้กันเลยแต่เอาเป็นว่าในที่สุดพระพุทธเจ้าออกบวชปุ๊บเรื่องไปถึงหูโกณฑัญญะค่ะโกณฑัญญะก็จำสิ่งที่ตัวเองพูดเอาไว้เมื่อ ยี่สิบเก้า ปีที่แล้วได้นะคะว่าตัวเองจะออกบวชตามพระพุทธเจ้าแล้วก็จำได้ด้วยว่าตัวเองสัญญากับพราหมณ์ทั้งหลายอยู่ก็เลยไปตามหาลูกหลานพราหมณ์ทั้งหลายอีกเจ็ดคนที่เหลือค่ะว่ามีใครจะออกบวชกับฉันบ้างปรากฏว่าจากเจ็ดคนเนี่ยตามมาได้ทั้งหมดแค่สี่คนนะคะสี่คนนี้รวมกับโกณฑัญญะอีกคนนึงก็เลยรวมตัวกันกลายเป็นกลุ่มห้าคนหรือว่าปัญจวัคคีย์นั่นเองค่ะแล้วก็ออกบวชตามสมณะโคดมไปนะคะและตรงนี้จริงๆวิวไปเจอข้อมูลมาด้วยนะแต่เจอมาจากแหล่งของต่างประเทศในภาษาไทยไม่เคยเห็นเลยนะคะเขาบอกว่าตอนที่โกณฑัญญะจะออกบวชเนี่ยก็ได้มาขอพระเจ้าสุโธทนะด้วยนะเพราะว่าเป็นพราหมณ์หลวงเป็นอะไรก็ต้องมาแจ้งให้ทราบอ่ะเขาบอกว่าพระเจ้าสุโธทนะก็ยินดีนะคะแล้วก็บอกว่าเออออกไปแล้วไปช่วยดูแลลูกเราหน่อยเพราะว่าต้องการดูแลเรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรเนื่องจากก็เป็นเจ้าชายออกไปอยู่ป่าคนเดียวนะคะดังนั้นช่วงแรกๆของการบวชเนี่ยนะคะปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็เลยไปเป็นผู้อุปถากของสมณะโคดมค่ะคำว่าอุปถากเนี่ยนะคะถ้าแปลตามศัพท์ตรงๆเลยเนี่ยเขาจะหมายถึงผู้ที่ยืนใกล้นะคือยืนใกล้ๆเพื่อรับใช้นั่นเองคอยปรนนิบัติคอยอะไรต่างๆตักน้ำจัดผ้าจัดที่นงที่นอนอะไรก็ว่ากันไปคืออาจจะไม่ได้ปรนนิบัติขนาดอยู่ในวังอะแต่ว่าก็คอยดูแลคอยช่วยเหลือรับใช้ต่างๆนะคะและพร้อมๆกับการดูแลปรนนิบัติรับใช้เนี่ยนะคะก็จะมีการปฏิบัติไปพร้อมๆกันด้วยค่ะเพื่อหาทางหลุดพ้นนะคะ อย่างตอนที่สมณโคดมบำเพ็ญทุกขกิริยาต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเอาลิ้นดุนเพดานปากอดข้าวหรือว่าอะไรก็ตามปัญจวัคคีย์ก็ทำด้วยค่ะประเด็นคือหลังจากที่สมณโคดมเนี่ยปฏิบัติแบบเดิมๆมาหกปีเนี่ยนะคะก็พบว่านี่มันอาจจะไม่ใช่ทางหลุดพ้นก็พยายามหาวิธีทางอื่นๆใดๆเหมือนกับในคลิปที่วิวเล่าไปว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้ยังไงอะนะแต่ก่อนที่จะไปถึงจุดที่ตรัสรู้เนี่ยนะคะมันมีจุดหนึ่งก่อนก็คือจุดที่สมณโคดมพบว่าการบำเพ็ญทุกขกิริยาเนี่ยมันไม่ใช่ทางหลุดพ้นค่ะมันไม่ตอบโจทย์ดังนั้นพระองค์เนี่ยนะคะก็เลยเลิกอดอาหารเลิกอะไรแล้วก็กลับมาเสวยอาหารตามปกติค่ะประเด็นก็คือจุดเนี้ยทำให้เหล่าปัญจวัคคีย์ทั้งหลายรู้สึกว่าอ้าวที่ตามออกมาบวชด้วยเนี่ยนะเพราะคาดหวังว่าพระองค์จะเป็นมหาบุรุษจะค้นพบความจริงอะไรบางอย่างซึ่งในมุมมองของคนในยุคสมัยนั้นน่ะหนทางเดียวเลยที่จะไปสู่การหลุดพ้นก็คือการอดอาหารการทรมานร่างกายการแยกจิตแยกนู่นแยกนี่ออกจากกันแล้วพออยู่ดีๆสมณโคดมเลิกอดอาหารแบบนั้นในมุมมองของปัญจวัคคีย์ก็คงเป็นประมาณว่าคิดถึงความสบายเดี๋ยวคงแบบอยากจะกลับไปเป็นเจ้าชายเหมือนเดิมหรืออะไรก็ตามสิ่งนี้น่าจะทำให้ปัญจวัคคีย์ทั้งหลายที่คาดหวังว่าตัวเองจะได้มาติดตามคนที่ค้นพบทางหลุดพ้นเนี่ยรู้สึกน่าจะเสื่อมศรัทธาหรือว่ารู้สึกว่าอ่ะไม่ใช่แนวทางเดียวกันแล้วก็เลยแยกทางกันนะคะทางใครทางมันดีกว่าหลังจากนั้นเราก็ไม่รับรู้กันอีกนะคะว่าปัญจวัคคีย์เนี่ยไปอยู่ที่ไหนจนกระทั่ง fast forward มาหลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเรียบร้อยค่ะพระองค์เนี่ยนะคะตอนแรกคิดว่าจะไปโปรดอาจารย์ของพระองค์ก่อนแต่พอไปถึงก็พบว่าอาจารย์ของพระองค์เนี่ยตายไปเรียบร้อยแล้วนะคะด้วยอายุที่มากด้วยอะไรก็เลยนึกถึงกลุ่มคนที่ปฏิบัติมาด้วยกันแล้วเรียกว่าใกล้ชิดที่สุดเลยค่ะนั่นก็คือปัญจวัคคีย์นั่นเองซึ่งตอนนั้นเนี่ยปัญจวัคคีย์อยู่กันที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันนะคะซึ่งแน่นอนว่าตอนกลับมาถึงแรกๆเนี่ยปัญจวัคคีย์ก็ยังมีความน่าจะโกรธอยู่ระดับหนึ่งอ่ะอาจจะไม่ได้แบบโกรธแบบโกรธโกรธแต่ว่าก็ไม่พอใจอะไรบางอย่างอยู่นะคะดังนั้นก็ไม่ได้เสวนาไม่ได้คุยกับพระพุทธเจ้าตามปกติกิริยามารยาทอะไรก็ไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรขนาดนั้นน่ะแต่ด้วยความเคยชินด้วยความอะไรนะคะถึงจะโกรธหรือด้วยจะแบบเรียกว่างอนก็ได้นะก็ยังปฏิบัติตนเหมือนเดิมคือด้วยความเป็นอุปถากกันมาก่อนนะก็ดูแลพระพุทธเจ้านะคะมีการถวายน้องถวายน้ำอะไรกันไปพูดง่ายๆคือไม่ชอบใจแหละแต่ว่ามือก็ยังทำงานอะไรตามปกตินะคะซึ่งในระหว่างนั้นเองพระพุทธเจ้าก็เลยค่อยๆตรัสสอนเรื่องราวต่างๆให้กับปัญจวัคคีย์ค่ะซึ่งสิ่งที่พระองค์เทศนาสั่งสอนไปเนี่ยนะคะต้องบอกว่ามีการเรียบเรียงที่สวยงามมากอาจจะไม่ได้พูดในคลิปวิดีโอนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะก็คือไม่ได้เริ่มจากการบอกว่าพระองค์ค้นพบอะไรแต่เริ่มจากการบอกก่อนว่าสิ่งที่เคยเชื่อเชื่อกันเนี่ยมีอะไรบ้างที่พระองค์เนี่ยเห็นว่าผิดยกตัวอย่างเช่นพระองค์เริ่มบอกก่อนเลยบอกว่าเนี่ยนะสิ่งที่พระองค์มองว่าสมณะทั้งหลายที่ปลีกตัวจากสังคมแล้วเนี่ยมีสองสิ่งที่ไม่ควรทำสิ่งแรกก็คือการแบบยึดติดในรูปรสกลิ่นเสียงนะซึ่งเขาจะมีศัพท์เรียกของเขาด้วยนะคะแต่ไม่ใช่ว่าไม่เสพสุขแล้วจะไปอีกทางนึงสุดทางเลยอีกทางนึงเนี่ยที่แบบปัญจวัคคีย์ทำอยู่ที่อดอาหารทรมานตัวเองอะไรต่างๆซึ่งก็มีศัพท์เรียกของตัวเองเหมือนกันเนี่ยก็ไม่ใช่ทางที่พระองค์มองว่าใช่เหมือนกันนะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะพระองค์ก็ตรัสต่อว่าอ่ะแล้วถ้าไม่ไปทางนี้ไม่ไปทางนี้แล้วสำหรับพระองค์ทางไหนคือทางที่ถูกพระองค์บอกว่าสุดโต่งทั้งสองทางเนี่ยผิดทั้งคู่เลยสำหรับพระองค์เนี่ยทางที่คิดว่าเข้าใกล้ความหลุดพ้นที่สุดคือมัชฌิมาปฏิปทาหรือว่าทางสายกลางนั่นเองค่ะ ซึ่ง how to จะเดินไปทางสายกลางเนี่ยนะก็คือมรรคมีองค์แปดนั่นเอง หลังจากนั้นนะคะพระองค์ก็เทศถึงมรรคมีองค์แปดไปไม่ว่าจะเป็นสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติแล้วก็สัมมาสมาธิค่ะแล้วหลังจะบอกว่าอ่ะต้องปฏิบัติแบบเนี้ยแล้วพระองค์ค่อยตะล่อมกลับมาต่อนะคะว่าถ้าปฏิบัติได้แบบนี้เนี่ยนะเราก็จะเข้าถึงความจริงสูงสุดของโลกก็คืออริยสัจสี่นั่นเองค่ะปรากฏว่าพอพระองค์ตรัสสอนถึงตรงนี้เนี่ยนะคะครบเรียบร้อยปุ๊บหัวหน้าของปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้แก่โกณฑัญญะเนี่ยก็บรรลุโสดาบันแล้วก็ขอบวชทันทีเลยค่ะซึ่งต่อมาเนี่ยนะคะท่านก็ได้รับการยกย่องให้เป็นเอตทัคคะในด้านรัตตัญญูค่ะคือมีราตรีนานบวชก่อนผู้อื่นนะคะเพราะว่านี่คือพระสงฆ์รูปแรกของพุทธศาสนาค่ะและหลังจากนี้นะคะในอนาคตตอนที่พุทธศาสนาเริ่มแผ่กระจายตัวไปแล้วเนี่ยเริ่มมีพระสงฆ์มากมายเนี่ยนะคะท่านได้รับการยกย่องถึงขนาดว่าก็จะมีที่นั่งพิเศษเลยนะคะเพราะว่าพระสารีบุตรเนี่ยก็จะนั่งด้านซ้ายพระโมคคัลลานะนั่งด้านขวาใช่ไหมในฐานะอัครสาวกด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะคะในขณะที่พระโกณฑัญญะเนี่ยก็จะได้รับการยกย่องให้นั่งด้านหลังของทั้งสององค์ค่ะก็คือเป็นตำแหน่งพิเศษในขณะที่พระสงฆ์อื่นๆก็จะนั่งรอบๆไปนะคะทีเนี้ยพระโกณฑัญญะคือดวงตาเห็นธรรมและบรรลุถึงโสดาบันและบวชไปละก็ทำให้ปัญจวัคคีย์อีกสี่คนที่เหลือเนี่ยก็เริ่มสนใจละแต่ว่ายังไม่ได้บรรลุนะพระองค์ก็เลยเทศต่อนะคะพระองค์ก็เทศนาต่อไปเรื่อยๆคือทั้งสี่คนเนี่ยไม่ได้บรรลุได้เร็วเหมือนกับพระโกณฑัญญะไงแต่ว่าเทศไปสักพักทั้งสี่องค์ก็บรรลุโสดาบันเหมือนกันนะคะแล้วก็ขอบวชกันตามลำดับค่ะซึ่งต้องบอกว่าทั้งห้ารูปตอนนี้บรรลุแค่เป็นโสดาบันนะคะยังไม่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นะคะต้องรอทั้งห้ารูปเนี่ยบรรลุโสดาบันหมดก่อนแล้วก็บวชครบก่อนนะคะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงจะเทศนาต่อค่ะเป็นคำสอนอีกชุดหนึ่งนะคะก็คืออนันตลักขณสูตรค่ะพระสูตรนี้จะเป็นพระสูตรที่ลงลึกไปถึงเรื่องขันธ์ห้าเรื่องของโลกข้างนอกกับโลกข้างในจิตใจเรามันทำงานเกี่ยวข้องกันยังไงซึ่งพระสูตรนี้จะเป็นพระสูตรที่แบบเจาะลึกมากวิวไม่ขออธิบายตรงนี้นะเพราะว่าส่วนตัวก็ยังไปไม่ถึงจุดนั้นที่จะอธิบายได้นะคะแต่ว่าหลักๆพระสูตรนี้ก็จะเน้นเรื่องว่าไม่มีอะไรเป็นของเราไม่มีอะไรเที่ยงประมาณนี้แหละเป็นหัวใจของพุทธศาสนาไปซึ่งในคัมภีร์ที่บันทึกเอาไว้นี่นะคะก็จะบอกเลยว่าพระองค์เนี่ยใช้วาทศิลป์สูงมากในการค่อยๆสอนค่อยๆสอนคือทรงเป็นครูที่แบบเก่งมากๆอ่ะเช่นสอนสอนไปปุ๊บก็จะมีการ recheck กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าสักหนึ่งจึกหนึ่งนะคะประมาณว่าฟังมาถึงขนาดนี้แล้วภิกษุทั้งหลายท่านคิดว่ารูปเนี่ยเที่ยงหรือไม่เที่ยงอ่ะถ้าตอบว่าไม่เที่ยงก็โอเคเอาไปต่อแล้วข้อถัดไปคิดว่าแบบนี้หรือแบบนี้แล้วท่านก็ตรัสถามเป็นจุดๆๆๆทีละข้อทีละข้อแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งได้ข้อสรุปว่าฟังมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยเบื่อหน่ายขันธ์ห้าไหมปรากฏว่าฟังมาถึงจุดนี้เนี่ยนะคะเหมือนทุกท่านเนี่ยน่าจะเก็ตอะทุกคนคือประมาณว่าบรรลุนะคะก็เลยหลุดพ้นเป็นพระอรหันต์กันหมดค่ะซึ่งต้องบอกว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้การเทศปัญจวัคคีย์เนี่ยง่ายกว่าการเทศคนนอกแล้วก็ถือว่าเป็นกลุ่มทดลองที่เหมาะสมเลยเพราะว่าปัญจวัคคีย์เนี่ยเป็นคนที่มี journey ในการแบบตามหาการหลุดพ้นมาพร้อมๆกับพระพุทธเจ้าเลยไงแล้วก็ มีพื้นฐานความรู้อยู่แล้วเป็นพราหมณ์มาก่อนได้เรียนเรื่องปรัชญาเรื่องอะไรมาก่อนอยู่แล้วรู้จักศัพท์ต่างๆอยู่แล้วรู้พื้นฐานอยู่แล้วว่าเดิมคิดแบบนี้แบบใหม่คิดแบบไหนอะไรยังไงนะคะก็เลยอาจจะตามได้ง่ายกว่าการที่จะไปเทศนาคนที่ไม่ได้มีพื้นฐานค่ะซึ่งเอาจริงๆเรื่องในตอนนี้ที่วิวเพิ่งเล่าไปเป็นตอนที่พระพุทธเจ้าได้โปรดปัญจวัคคีย์แล้วทำให้ปัญจวัคคีย์บวชเป็นภิกษุห้ารูปแรกของศาสนาพุทธเนี่ยนะคะเป็นส่วนที่เด่นที่สุดของปัญจวัคคีย์และถ้าเราไปศึกษาพุทธประวัติแล้วเราก็จะรู้สึกว่าหลังจากนั้นบทบาทของปัญจวัคคีย์ก็หายไปเลยหายแบบหายไปเลยเราก็จะได้ไปฟังพุทธประวัติที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปเผยแผ่ศาสนาตามที่ต่างๆไปเทศคนนั้นไปเทศคนนี้ไปเทศคนนู้นแล้วก็ไม่เห็นมีพูดถึงปัญจวัคคีย์อีกคำถามคือแล้วปัญจวัคคีย์หายไปไหนยังอยู่หรือเปล่านะคะก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วก็มีบทบาทเด่นค่ะแต่อาจจะไม่ได้โดดเด่นถึงขนาดที่มีการพูดชื่อขึ้นมานะคะเพราะว่านอกจากปัญจวัคคีย์ที่เป็นห้ารูปแรกแล้วเนี่ยนะคะหลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็จะไปเผยแผ่ศาสนาต่อจนกระทั่งได้กลุ่มพระภิกษุกลุ่มแรกมาทั้งหมดหกสิบรูปค่ะเสร็จแล้วพระองค์นะคะก็ทรงส่งหกสิบรูปแรกเนี้ยออกไปเผยแผ่ศาสนาตามที่ต่างๆค่ะด้วยความที่สมัยนั้นไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรที่จะแบบมีคำสอนนี้แล้วโพสต์ลงไปในเว็บไซต์หรือว่าประกาศออกทีวีนะคะดังนั้นมันคือการพูดปากต่อปากพระพุทธเจ้าไม่สามารถเผยแผ่ศาสนาด้วยพระองค์เองได้อีกต่อไปก็เลยส่งพระสาวกหกสิบรูปแรกนี้ซึ่งมีปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ยอยู่ในนั้นด้วยออกไปเผยแผ่ศาสนาตามที่ต่างๆค่ะซึ่งเราอาจจะไม่ได้เห็นบทบาทของปัญจวัคคีย์แบบชัดๆเหมือนเดิมนะคะแต่เราก็จะได้ยินชื่อแหละว่าท่านไปทำอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นพระโกณฑัญญะเนี่ยท่านก็กลับไปที่บ้านเกิดของตัวเองนะคะก็คือที่หมู่บ้านพราหมณ์โทนวัตถุหลังจากนั้นท่านก็ไปโปรดญาติๆของตัวเองค่ะซึ่งแน่นอนว่าในหมู่ญาติๆของท่านเนี่ยก็เป็นพราหมณ์ทั้งนั้นเลยนะคะและหนึ่งในนั้นที่เป็นหลานของท่านเนี่ยก็คือพราหมณ์ปุณณะก็ออกบวชตามท่านไปค่ะซึ่งต่อมาเนี่ยนะคะพราหมณ์ปุณณะเนี่ยก็จะกลายเป็นพระปุณณมันตานีบุตรเถระภายหลังเนี่ยก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะด้านธรรมกถึกหรือว่าเป็นผู้เป็นเลิศด้านการเทศนั่นเองค่ะส่วนอีกองค์นึงนะคะที่มีบันทึกเอาไว้ในพระอรรถกถาเนี่ยก็คือพระมหานามะค่ะที่ได้บันทึกไว้ว่าเป็นคนที่ไปเผยแผ่ศาสนาให้กับจิตตคหบดีนะคะอุบาสกคนสำคัญที่อุปถัมภ์พุทธศาสนาเลยจนกระทั่งจิตตคหบดีเนี่ยถวายสวนมะกอกนะคะให้เป็นวัดอีกแห่งหนึ่งในพุทธศาสนาค่ะซึ่งต้องบอกว่าสมัยก่อนการออกบวชคือการออกป่านะคะดังนั้นถ้าเราสังเกตวัดแห่งแรกๆของพุทธศาสนาเนี่ยถ้าไม่เป็นสวนก็เป็นป่าทั้งนั้นค่ะอย่างแบบป่าไผ่ป่ามะม่วงและองค์สุดท้ายนะคะที่มีบทบาทในการเผยแผ่ศาสนาพุทธก็คือพระอัสสชิค่ะพระอัสสชิเนี่ยถ้านับในปัญจวัคคีย์ทั้งห้าท่านคือองค์สุดท้ายที่บรรลุธรรมนะคะแต่ท่านเนี่ยมีบทบาทสำคัญค่ะเพราะว่าท่านเนี่ยนะคะคือองค์ที่เดินทางไปที่กรุงราชคฤห์แคว้นมคธค่ะแล้วในขณะที่ท่านบิณฑบาตอยู่ในเมืองนะคะก็มีกิริยามารยาทที่งามจนมีคนนึงศรัทธาขึ้นมาค่ะก็คือชายหนุ่มคนนึงที่ชื่อว่าอุปติสสะนะคะทีเนี้ยอุปติสสะเห็นพระอัสสชิก็รู้สึกเลื่อมใสค่ะก็เลยไปรอจนท่านเนี่ยบิณฑบาตเสร็จนะคะหลังจากนั้นก็เข้าไปถามว่าใครคือศาสดาของท่านศาสดาของท่านสอนอะไรบ้างทีเนี้ยด้วยความที่พระอัสสชิเป็นคนที่ถ่อมตนมากๆนะคะท่านก็เลยบอกว่าท่านเนี่ยเพิ่งบวชจะแสดงธรรมแบบกว้างขวางเนี่ยไม่ได้นะแต่ท่านเนี่ยขอพูดถึงธรรมะแบบย่อๆแล้วกันนะแล้วบทสรุปที่ท่านย่อออกมาเนี่ยนะคะจะแปลเป็นภาษาไทยประมาณว่าธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุพระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นและความดับแห่งธรรมเหล่านั้นพระสมณะมีปกติท่านสั่งสอนอย่างนี้คือ มันสั้นมากทุกคน แต่คาถาเนี่ยเป็นคาถาที่สรุปเอาเหมือนแทบจะแบบหัวใจของพุทธศาสนาเนี่ยเอาไว้จบเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งคาถาเนี่ยในภาษาบาลีเขาจะบอกว่าเยธัมมาเหตุปัปภวา เตสังเหตุงตถาคโตอาหะ เตสัญจโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโน คือเห็นไหมว่ามันขึ้นต้นด้วยอะไร ขึ้นต้นด้วยคำว่าเยธัมมา ใครที่คุ้นเคยกับคาถาต่างๆในพุทธศาสนาจะรู้ว่าคาถาเยธัมมาคือคาถาที่ดังมากทุกคน คาถานี้มาจากคำพูดของพระอัสสชิที่อธิบายให้อุปติสสะฟังค่ะ ซึ่งคาถาเยธัมมาเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นแบบคาถาที่สรุปรวมหัวใจของพระพุทธศาสนาไว้ได้ดีมากๆนะคะ ถึงขนาดที่ว่าถ้าเราไปดูพวกหลักฐานทางโบราณคดีต่างๆ เวลาที่เขาต้องการจะจารึกถึงพุทธศาสนาแล้วแบบเขาไม่สามารถจารึกยาวๆได้อะพูดได้แค่ประโยคเดียวเขาจะพูดว่าเยธัมมานะคะ คือคาถาบทนี้แหละ เวลาไปเจอแบบสมัยทวารวดีสมัยนู้นสมัยนี้เป็นคาถาเยธัมมาทั้งนั้นนะคะ ทีนี้ความเทพของอีเวนต์นี้คืออะไรรู้ป่ะ พออุปติสสะได้ยินคาถานี้นะคะ ก็เกิดบรรลุธรรมขึ้นมาค่ะ ก็เลยขอบวชนะคะ และอุปติสสะบวชออกมาก็คือพระสารีบุตรค่ะ พระอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้านะคะ แล้วพระสารีบุตรก็ยังไปชวนเพื่อนใหม่คนนึงนะคะ ก็คือโกลิตะเนี่ยมาบวชด้วยมาเป็นพระโมคคัลลานะ พระอัครสาวกเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้าค่ะ ดังนั้นพระอัสสชิก็เลยมีบทบาทสำคัญในการทำให้พระพุทธเจ้ามีพระอัครสาวกเบื้องขวาแล้วก็เบื้องซ้ายนะคะ ส่วนพระปัญจวัคคีย์รูปอื่นเนี่ยก็คงมีบทบาททำนองนี้เหมือนกันค่ะ คือออกไปเผยแผ่ธรรมแล้วก็ดูแลพระภิกษุบวชใหม่อะไรในฐานะผู้ที่บวชมาก่อนนะคะ แต่อาจจะไม่ได้มีบทบาทเด่นจนกระทั่งมีการบันทึกเอาไว้แบบจริงจังค่ะ ทีนี้คำถามก็คือแล้วสุดท้ายพระปัญจวัคคีย์เนี่ยหายไปไหนอะไรยังไง ก็ท่านก็คงนิพพานไปตามอายุไขนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้เจอบันทึกเกี่ยวกับพระปัญจวัคคีย์อื่นๆ เพราะเราก็ไม่แน่ใจว่ารูปไหนนิพพานก่อนพระพุทธเจ้า หรือว่านิพพานหลังพระพุทธเจ้านะคะ แต่ที่แน่ๆเลยก็คือพระโกณฑัญญะค่ะที่มีบันทึกเอาไว้นะคะ ว่านิพพานไปก่อนพระพุทธเจ้าค่ะ เนื่องจากถ้านับอายุของพระโกณฑัญญะเนี่ยนะคะ พระโกณฑัญญะเป็นหนุ่มในตอนที่พระพุทธเจ้าเพิ่งเกิด ดังนั้นตอนที่เพิ่งบวชใหม่ๆเนี่ยท่านก็น่าจะอายุราวแบบหกสิบได้แล้วนะคะ ซึ่งมันก็มีตอนหนึ่งที่ท่านเนี่ยอายุมากแล้วท่านก็ทูลลาพระพุทธเจ้านะคะ ไปปลีกวิเวกอยู่ที่ริมสระมันทากินีค่ะ ตรงนี้อาจจะไม่ได้มีบันทึกในไทยขนาดนั้น แต่ว่าเท่าที่ไปเจอในซอสต่างประเทศเนี่ยนะก็บอกว่าเพราะเรื่องที่วิวบอกเรื่องที่นั่งนี่แหละว่าพระโกณฑัญญะเนี่ยได้รับการยกย่องมากให้นั่งอยู่แบบที่พิเศษเลยนะคะ ดังนั้นท่านก็เกรงว่าการที่ท่านอยู่ตรงนั้นเนี่ยพระรูปใหม่ๆ พระที่อ่อนพรรษากว่าอย่างพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรอาจจะทำงานต่างๆไม่สะดวกต้องมาคอยเกรงใจท่าน ดังนั้นท่านก็เลยปลีกวิเวกดีกว่าพระต่างๆที่แบบอ่อนพรรษากว่าจะได้เต็มที่นะคะ อยากเผยแผ่ธรรมอยากอะไรก็ไม่ต้องมาเกรงใจท่าน ซึ่งถ้าเอาตามแบบคัมภีร์ฝั่งไทยเนี่ยก็จะบอกว่าบริเวณริมสระที่ท่านไปปลีกวิเวกเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของป่าหิมพานต์เป็นส่วนที่มีช้างตระกูลสำคัญอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ ท่านเนี่ยไปอยู่ตรงนั้นได้ประมาณ สิบสอง ปี โดยที่ มีสัตว์ป่าทั้งหลายคอยดูแลคอยอุปถากมีเรื่องที่ว่าท้าวสักกะหรือว่าพระอินทร์เนี่ยก็ลงมาใส่บาตรแล้วก็ขอให้ท่านแสดงธรรมให้ฟังด้วยท่านก็แสดงธรรมเรื่องอริยสัจสี่ให้ฟังอะไรให้ฟังนะคะจนกระทั่งถึงเวลาที่ท่านรู้ตัวว่าท่านจะนิพพานแล้วท่านก็มาทูลลาพระพุทธเจ้าค่ะแล้วหลังจากนั้นท่านก็ละสังขารไปอย่างสงบนะคะและวิวก็ไปเจอมาเวอร์ชันหนึ่งซึ่งไม่เจอในภาษาไทยนะเจอในภาษาอังกฤษบอกว่าตอนที่ท่านละสังขารไปแล้วเนี่ยก็มีพระอนุรุทธะเถระนะคะมาช่วยจัดการงานส่งงานศพอะไรให้ค่ะซึ่งพระอนุรุทธะเถระเนี่ยก็เป็นหนึ่งในพระประยุรญาติของพระพุทธเจ้าคือเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพระพุทธเจ้าที่เสด็จออกบวชตามนะคะแล้วเขาก็บอกว่าในงานครั้งนั้นเนี่ยก็มีพระเข้าร่วมถึงห้าร้อยรูปด้วยกันค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับปัญจวัคคีย์เท่าที่รวบรวมมาเล่าได้ค่ะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะจริงๆเรื่องเกี่ยวกับพระอัสสชิเนี่ยก็มีบันทึกอยู่อีกจุดหนึ่งนะที่วิวไม่ได้เล่าแต่ว่าจะบันทึกอยู่ในเรื่องของพระสารีบุตรนะคะบอกว่าพระสารีบุตรเนี่ยเคารพพระอัสสชิมากถึงขนาดที่ว่าก่อนที่จะจำวัดทุกครั้งเนี่ยท่านก็จะหันไปทางที่พระอัสสชิอยู่แล้วก็กราบนะคะประมาณว่านอบน้อมแด่อาจารย์ค่ะแต่ว่าท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้บอกใครนะคะจนพระพุทธเจ้าเนี่ยต้องเรียกเข้ามาเลยนะว่าท่านกราบทิศเหมือนกับพราหมณ์หรอเพราะว่าพราหมณ์ต้องแบบมีการกราบไปตามทิศต่างๆแบบบูชาพระอาทิตย์บูชาอะไรของเขาใช่ปะจนพระสารีบุตรเนี่ยต้องทูลว่าที่กราบเนี่ยไม่ได้กราบทิศแต่ว่ากราบไปทางทิศของอาจารย์ที่อาจารย์อยู่กราบไปทางพระอัสสชินะคะพระพุทธเจ้าถึงจะสรรเสริญค่ะบอกว่าอ๋องั้นอันนี้คือดีเพราะว่าเราต้องนอบน้อมแด่อาจารย์แบบนี้ละค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ